ไม่กล้าวิ่งลงแล้ว
ปวดลื่นล้มเหมือนเมื่อกี้ สวยมาก วิวดีมาก
ดีค่ะ มาพบกับวาหวันพาเพลินนะคะ วันนี้วาหวันพาเพลินก็มากับแสงเดือนตะลุยป่านะคะวันนี้เราไม่ได้เข้าป่าค่ะ
ใช่
เราจะขึ้นไปที่เขาลูกหนึ่งนะคะ สูงมากทุกคน
สูงมาก
นี่
มาลุ้นกันว่าเราจะไปได้ไหม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงหาความลำบากให้ตัวเองใช่
ลุ้นก็ หลุมเยอะมากค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราขับขึ้นเขาด้วยนะคะ
ใช่
ส่วนมากจะเป็นคนซ้อนท้ายนะ วันนี้เป็นคนขับค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ดูว่าวิวสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปนะคะ ไปกันเลยคะ
ไปกันเล่ ย เป็นทางแบบตลอดเลยนะ
เออ ไงบ้างแสงเดือน
สู้ชีวิต
สู้ชีวิตเหนื่อยมาก
สู้ครับ
หวานก็ปวดหลังเลยนะคะ ปวดหลังเลย
ขณะที่มาถึงอาจจะยังไม่ถึงครึ่งทางด้วยนะ
นี่
สู้ชีวิตมาก
ใกล้ยัง
อยู่บ้านดีๆก็ดีแล้ว
ไม่รู้ว่าใกล้หรือยังอยู่ตรงไหนเนาะ
ใช้ชีวิตให้ลำบากทำไม
เขาสูงมากทุกคน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
ดูในกล้องมันจะไม่ค่อยสูงนะแต่อันนี้มันชันมาก
เหมือนฝนตกเลยอ่ะ
ทางมันชันมาก
เหมือนฝนตกเลยอ่ะ
นี้ วาหวานก็เดินขึ้นไปนะคะ เพราะว่าไม่กล้าขึ้นกับรถเนาะ กลัวมาก นี่ ดูถนนสิคะ เป็นหลุมเลยค่ะ วาหวานก็ให้แสงเดือนนะคะ ขับรถขึ้นไปก่อน เพราะว่ากลัว มันสูงแล้วมันชันมากถนน ถนนน่ากลัวมาก เป็นหลุมใหญ่เลยค่ะทุกคน ไหวไหม ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น เพราะว่าทางมันชันมาก น่ากลัวมาก รถนี่คือเหม็นไหม้แล้วนะคะทุกคน เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยดีนะคะ <laughs> โอ้ ข้างบนเห็นหมอกแล้วนะคะ โอ้ เขาชันมาก น่ากลัวมาก พร้อมแล้ว ไปกันต่อค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
เอ้ย
ขึ้น จะไป
ทางนี้ถ้าเราลงมาก็ต้องลงเหมือนกันนะมั้ง เพราะว่าน่ากลัว
โอ้ลมดีมาก บอกเลย บรรยากาศดีมากค่ะ มากันแบบ ทุลักทุเล โอ้
ไหวไหม ให้ลงไหม้
โอ ลงก่อนก็ได้
ไหล นี่ เราขึ้นมาได้แป๊บเดียวเราก็ต้องลงต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถมันรับน้ำหนักเราไม่ไหวเนาะ หินมันค่อนข้างที่จะขรุขระเนาะ รถไหลอย่างเดียวเลย <laughs>
โอ้ my god เออ หัวใจใจหัว
หัวใจใส่หัว ใกล้ถึงยัง <laughs> ถามก่อนเลยว่าใกล้ถึงยัง
ไม่แน่ใจเลย เราว่าไม่แน่ใจ
ไปแล้วแหละ
อ๋อ โอ้ โอ้ เป็นห่วงรถนะไม่ใช่อะไรหรอก
รถมันสู้ชีวิตมันไปทั่วแล้ว
เออเป็นห่วงรถมาก สู้ๆ โอ้มาถึงนี่แล้ว
เอ้ย
พักรถตรงนี้กันไหม
จ้า เอารถไปเอารถ
ตกใจเลยใช่ไหมปาร์ตี้
ทุกคน
นี่แล้วก็รถตั้ง
สวย บรรยากาศดีมาก น่าจะเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ ใกล้ถึงละ คุณลุงบอกว่าถึงใกล้ถึงยัง
อีกนิดนึง
นี่เรามาเจอคุณลุงมีน้องหมาเฝ้ารอด้วย
นู่นไง
น่ารักจังเลย เอาใครอยู่ในป่า
ฟ้าเหรอ
นู่นนะคะ ที่เราจะขึ้นไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ขับเรามาเจอคุณป้ากับคุณลุง
อยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน
ซึ่ง ก็ไม่เคยเห็นหน้านะคะพี่ นู่นจะถึงฐานที่ฐานพรานอยู่แล้วนะคะพี่นี่ ฐานพรานเขาอยู่นี่เราก็มาเจอวิวแบบ สวยมากเลยพี่แต่ เราต้องเดินขึ้นไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ ตาหวานก็ขับรถขึ้นไปแล้วแต่เราไม่กล้าเสี่ยง ก็เลยขอเดินขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เละมาก นี่เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ให้ดูวิวรอบๆของเรา นี่ ตอนนี้เราก็กำลัง เดินขึ้นไปนะคะพี่ๆ แต่ว่าตาหวานเขา ขับรถไปก่อนแล้วเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะชันมากถ้าขึ้นสองคนคือ ไม่น่าไหวนะ โอ้ อากาศดีมาก โอ้ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะพี่ๆพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราต้องรีบไปถึง ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น จะตุยแล้ว เหนื่อยมาก โอ้ อันนี้ฐานที่เท่าไหร่ อันนี้ฐานที่เท่าไหร่ ฐานสองใช่ไหม เหนื่อยมาก ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ แสงเดือนเหนื่อยแล้ว <laughs> นี่ข้างบนนะคะ
ไหวอยู่
ถึงแล้วข้างบนตรงนี้ แสงเดือนหอบเลยไหม หอบเลย <laughs> นี่ทุกคน ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ
วันๆไม่อยู่บ้านนะคะ
เห็นวิวข้างหลัง วันๆเราไม่อยู่บ้านไม่เข้าป่าเราก็เที่ยวนะคะทุกคน นี่วิวข้างหลังสวยมาก แสงเดือนหอบเลยนะคะทุกคน ข้างบนเมื่อกี้วาหวัน ไปจอดรถนะคะ บรรยากาศดีมาก ภูเขาสวยมากทุกคน นี่นะคะทุกคน สุดยอดมาก สวยมาก หมอก ยังมีหมอกอยู่นะคะ ช่วงนี้ ตอนนี้ ยังมีหมอกอยู่นะ
ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยเราจะเจอ
สวย
หมอกที่
แสงเดือน บรรยากาศดีไหม
ดีมาก
ดีมาก
คุ้มมากคุ้มค่ากับการที่เราได้ขึ้นมานะ
สวยมาก
สวยมาก นี่
ฝั่งนู้นยังมีหมอกนะคะ ฝั่งนี้ก็มีหมอกแต่ว่ามองก็ไม่ค่อยเห็นนะ
สวยอะ ปกติถ้ามาช่วงหน้าฝนจะเจอทะเลหมอกเนาะ
ใช่
แต่วันนี้เรามาแบบ
มันจะสวย นี่เราขึ้นมาจากข้างล่างนู่นเลยนะคะ
ใช่ นี่เราขึ้นมาจากแถวนู้นนะคะพี่
นู่ น แถวหมู่บ้านนู่นเลย
พี่เห็นหมู่บ้านไหม
ไกลมาก
นู่นแถวนู้น ขึ้นมาจากข้างล่างเลยนะมีแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะคะ
คน
ถึงเราจะอยู่
สวยมาก
ที่ ในบน
บรรยากาศดีมากทุกคน
เขา กลางเขาแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราจะได้เห็นง่ายๆนะ เราต้องทุลักทุเล ขับรถขึ้นมาข้างบน พี่ๆเห็นไหม
รักนะโป่งแห้งนะคะที่นี่เขาเขียนว่ารักนะโป่งแห้งนะคะ
ไปพาไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
นี่ สวยมาก วาหวานเคยขึ้นมา1 ปีที่แล้วนะคะ ขึ้นมากับพี่สาว ปีนี้ก็มากับแสงเดือนนะคะ สวยมาก อากาศดีมาก ปีที่แล้วมาจะมีคนมากางเต็นท์เนาะแต่ปีนี้เงียบเลย สวยไหมคะ ช่วงนี้มันขึ้นมาได้นะ จะมีบางช่วงที่มันขึ้นมาไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรามาเราก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะที่นี่ แล้วก็เวลาเราขึ้นมาระหว่างที่เราขึ้นมาตรงหมู่บ้านนะคะ อย่าแบบว่าอย่าขับรถเร็วนะ เพราะว่ามันมีเด็กเยอะ มีหมา มีแมวเยอะนะคะ
นี่ คุ้มค่ากับการที่ได้ขึ้นมานะคะพี่
นี่ สดชื่นมาก สวยมาก ไม่กล้าวิ่งลงแล้ว ปวดลื่นล้มเหมือนเมื่อกี้
สวยมาก วิวดีมาก
โอ้ย
หมอกลอยเลยนะ สวยอ่ะมันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วพวกเราอ่ะก็อยู่ระหว่าง ภูเขาอาจจะอยู่ซอกภูเขานะ
ระหว่างช่องค่ะ เมื่อกี้ที่เราเห็นภูเขาลูกนู้นใช่ไหม ใช่ เราจะลงไป
เดี๋ยวเราจะนั่งพักผ่อนชมวิว ก่อนนะคะพี่ๆเพราะว่ารู้สึกชอบมากขอนั่งสัก3 ชั่วโมงได้ไหม <laughs> นั่ง3 ชั่วโมงเลย ค่อยลงกลับไปนะ เพราะว่าตอนเนี้ย รู้สึกว่าแดดออกแน่ เดี๋ยวเราจะรอ ด
โอ้ท้องูฟ้าฝั่งนู้นสวยนะ มันออกชมพู
รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพี่ๆเพราะว่ารู้สึกว่ายังไงมันต้องขึ้นอยู่แล้ววันนี้เนี่ย แต่ตอนนี้เหมือนมันยังไม่ขึ้นเนาะตะวันเนาะ เดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นไปพร้อมๆกัน ให้พี่ๆได้สัมผัสธรรมชาติกับที่เราได้มาในวันนี้นะคะ วันนี้เรามาทำแบบเราพาพี่ๆมาดูภาพธรรมชาติกัน พี่ๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยได้สัมผัสธรรมชาติแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็พาพี่ๆมาสัมผัสไปพร้อมๆกัน เรามาก็เหมือนพาพี่ๆมาด้วยนะ แล้วจะแบบคุ้มค่ากับการที่เราทุลักทุเลขึ้นมา จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่นะคะพี่
รถไหลกันแล้ว
ๆขาลงเนี่ยน่ากลัวกว่าขาขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเราแบบ ประคับประคองรถเราไม่อยู่เนี่ย เราสามารถอาจจะตกไปข้างล่างก็ได้นะ เพราะมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่ เนี่ยชีวิตคนเรามันต้องมีสีสันนะคะพี่
นี่นะคะ สุดเขตแดนสยามนะคะ มันเป็นฐานปฏิบัติการของทหารพรานเนาะ
ใช่
ที่นี่มันจะติดกับพม่าเนาะเขาเรียกว่าที่นี่เขาเรียกว่าเขาสวรรค์นะคะทุกคน หรือไม่ก็โป่งแห้งนะคะ
เขาสวรรค์สวรรค์จริงๆนะพี่ๆขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะ คือก่อนที่จะขึ้นสวรรค์เนี่ยเราก็ตกนรกมาก่อน <laughs> ระหว่างทางที่ขับรถขึ้นมาเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะพี่ๆเป็นห่วงรถมากกลัวว่ารถจะพัง แต่พอขึ้นมาถึงเนี่ยเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะแบบโหบรรยากาศดีวิวดี อันนี้ก็จะเป็นสุดเขตแดนสยามฐานปฏิบัติการของโป่งแห้งนะคะพี่ๆหมู่บ้านที่อยู่ติดตรงนี้คือเป็นหมู่บ้านโป่งแห้งของ เนิน 871 อันนี้เป็นอยู่ในความดูแลของพี่ๆทหารพรานนะคะพี่ๆเขาดูแลที่นี่ แล้วก็มันจะมีอีกฐานหนึ่งฐานที่3แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปนะ เขาปิดไปแล้ว แต่ก่อนเขาเปิดอยู่คือวิวดีแล้วก็สวยมาก ถ้าได้ขึ้นไปถึงโคตรคุ้มเลยพี่แต่อาจจะแบบว่า เหมือนก่อนหน้านี้ใครไปแบบ เหมือนกับไปถ่ายรูปสถานที่ของเขาอ่ะ เหมือนกับไปถ่ายวิดีโอหรือว่าไปถ่ายรูปติดสถานที่พักของเขานะคะพี่เขาก็เลยไม่อนุญาตให้ขึ้นไปแล้วว่า
เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชอบเอาขยะไปทิ้งนะไม่รักษาความสะอาดเขาก็เลย
ใช่ เขาไม่รักษาความสะอาดกันด้วย
ไม่ให้ขึ้นไป
เพราะว่าบางคนมาแล้วไม่ดูแลไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนอื่นเขาไม่ได้ขึ้นมาคนที่เขาอยากขึ้นมาเขาไม่ได้ขึ้นมานะแต่ก่อนเขาก็มีให้กางเต็นท์แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะไม่ให้ยังไม่เปิดให้กางเต็นท์นะคะพี่ๆบรรยากาศดีมาก
ลมพัดเย็นสบายมาก
ใช่ลมดีลมมาตลอดเวลา ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะคะพี่ๆรอมาสักพักนะ วันนี้จะขึ้นไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เราจะรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น แล้วเราค่อยกลับกันนะ ถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเราจะไม่กลับนะคะ
ไม่รู้มันขึ้นฝั่งไหนก่อน ไม่รู้ว่ามันตกลงไปแล้ว
ยังมันตกยังไม่เย็นเลยพระอาทิตย์จะตก ยังไม่ขึ้นนะมันขึ้นฝั่งนู้นเนี่ยเรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
นั่งพักกินขนมก่อนนะคะ ขนมยี่ห้อนี้อร่อยมาก
ใช่
ขนมปังไส้น้ำสลัดมายองเนสนะคะ ขายดีมากแถวบ้าน รีวิวกินขนม <laughs> ภูเขาแบบสวยมาก
คุ้มค่า เขาสวรรค์
ถ้ามาช่วงหน้าฝนเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยนะ จะเจอก้อนเมฆนะเต็มไปเลย ค่ะคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวลงไปแล้วนะคะ ทางลงก็น่าจะน่ากลัวเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็รอพระอาทิตย์ตกมาตั้งนานแล้วเนาะยังไม่เห็น
พระอาทิตย์ขึ้น
อ๋อพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> ลืมไป ไม่ขึ้นมาสักทีนะคะ
ใช่
แดดไม่ค่อยไม่มีเลยวันนี้เนาะ แต่บรรยากาศดีมากตอนเช้าๆลมเย็นมาก เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามวาหวาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้วาหวานพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็แสงเดือนตะลุยป่าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะบ๊ายบา ย